หญิงณัฐินีเพชรทอง เด็กหญิงแพรวาเอี่ยมศิลป์ เด็กหญิงสุธิดานินโต เด็กหญิงสุธิมาลีเพิ่มพาณิชย์ เด็กชายนาวาวงจินดาพันธ์ เด็กหญิงณัฐนิชาคันธจันทร์ เด็กหญิงธมนวันแก้วมณี เด็กหญิงนันทนาใจสุระ เด็กหญิงลลิตมั่นหมาย เด็กหญิงขวัญกมลสงวนศิลป์ เด็กหญิงจินจุธาตั้งวัฒนตระกูล เด็กหญิงพนิตาสอนศาสตร์สิริกุล เด็กชายวราวุธกะโฮทอง เด็กชายสศิดิตละวะพิมล เด็กหญิงธนัญชิตาสุวรรณนิรมน เด็กหญิงนวินดาเชื้อดี เด็กหญิงสุชายาดุลยวิทย์ เด็กหญิงกนิกนันท์วรรณศรี เด็กหญิงชวิกาอุปแสน เด็กหญิงช่อทิพย์ปีทอง เด็กหญิงวิชากร เสวลาภี เด็กหญิงพิชยาภูลผล เด็กหญิงกมลชนกศรีประจัน เด็กหญิงจิรัชยาโสมสูงเนิน เด็กหญิงชลิสานนท์สวัสดิ์ศรี เด็กหญิงลันลดาแสงสุริยาภรณ์ เด็กหญิงสุธางรัตน์โสมมูล เด็กชายวิชยุทธไผ่สุรัตน์ เด็กชายสุขชาธรรม เซียวสิริถาวร เด็กหญิงจิรารัตน์บุญพาสุข เด็กหญิงธนัชพรจันเกษร